Hi hello 안녕ค่ะ
ก็จะ คือสารยุทธมาส่งกะ
อยู่ไหน
แล้วก็ไปอยู่4-5 วันอยู่
จะไปสยามกันค่ะ
ดอนเจ้า นั่นน่ะ
จากลาดกระบังไปสยามคิดว่านานไหมคะ
แจ้ง ก็บอกฮู้เนี่ยสถานการณ์
น่าจะนานอยู่นะ
ตอนเนี้ยมันเปิดเนอกมหาลัย
ลาดกระบังก็ นานอยู่ดี
ที่มันบ่เปิด
เราจะต้องไปฝ่าฟันในชีวิตอ้าวกลุ่มเพลง เสียงเครื่องบิน อุ้ยห่วย
จะได้ลองไงลูก
หัวลำโพงแล้ว
ไหนแล้วไงลูก
อะไร ฮยา
50 นาที
ห้าเท่าไหร่50 นาที
เพราะว่าถ้าขึ้น11 โมง10มาถึงเที่ยงก็ประมาณใช้เวลาเดินทางประมาณ50
อ๋อ
นาทีนะคะ
<laughs>
เอาไว้ให้ถ่ายรูปโดยเฉพาะ
อ๋ออ๋อเพราะว่ามันไม่เลิกมันเลิกวิ่งแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่เป็นสาวรีย์เที่ยงนะมาถ่าย
เย็นจัง เย็นจัง
ถ่ายไหมนี่
โอ้
กี่โมงแล้ว มองไม่เห็น มองไม่เห็นเลย
เราอาจจะขึ้น MRT ไม่ก็ นั่งแท็กไปสยามเพราะว่า เดี๋ยวลงไปดูราคา ให้ยา ให้ยา เราอยู่ที่สถานีMRT หัวลำโพงแล้วเดี๋ยวเรานั่งไป ลงสามย่าน แล้วก็ไปสามย่านมิตรทาวน์ใช่ไหม เดี๋ยวไปไหนต่อค่อยดูอีกที ไปก้า แม่ ยา สวัสดีค่ะ
บาท ฮะ
สามย่าน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สามย่าน Station. Please mind the gap between train and platform.
ไม่เหมือนในซีรีส์เลย Voice อุ้ย
อ๋อหย่อนใช่ไหม
หยอดหยอด เจอพี่สิงห์ โอ้ยนั่นอู้แม่ญี่ปุ่นทำให้ หล่อจัง น่ารักอ่ะ ซิงโทร์มาเร็ว คนถ่ายเยอะมากเลย พี่ได้ถ่ายไหม ขึ้นไปเลยไหม เหมือนเย็นตาโฟจ้ะ
มิวอร่อยที่นี่เลิศค่ะได้กินแล้วติดใจ
อะไรอร่อยอะไรใคร
อร่อยทุกอย่างเลยถ้าขายดีที่สุดเป็นบะหมี่แห้งอยากกินเผ็ดอะต้มยำเกี๊ยวหมูต้มยำเนี่ยก็ใช้ได้
อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อ โอเค
จ้ะโอ้เลิศที่นี่
เลิศใช่ไหมคะ
จ้ะเลิศ
อุ้ยเฉาก๊วย
อ้าว <laughs> กำลังจะใส่จอเลยเย็นตาโฟนะเออก็
เอาเส้นเล็กเย็นตาโฟ
จ้ะ เล็กน้ำโฟนะจ๊ะ
ค่ะ
จ้ะก๋วยเตี๋ยวเป็นพิเศษหรือธรรมดาจ๊ะ
ธรรมดา
ได้ค่ะอาหาร
น้ำเปล่าค่ะ
น้ำเปล่าน้ำแข็งมา3 แก้วเลยเนาะจ้ะขอบคุณนะคะ
ต้องชิม
หอมอ่ะ
ไม่รู้อะค่ะ เอ้ยถ่ายอยู่
ค่ะ
ได้มาแกงจ้ะ
ถ่ายนะ
สแกนก่อนที่เร็ว
เราเข้ามาในโมจินะคะเอาไปดูตรงเครื่องเขียนดิ ดูเครื่องเขียน
สองคนนะ
เขาก็วอล์กเหมือนกัน เหรอ
เขาตั้งกล้องอยู่เราหันหลังไปดูดิ
ฮัลโหล MBK โอ้ยอายุ เห็นอายุไหม น่ารักจัง กระเป๋าเราท็อปฟอร์มนะกระเป๋าแอนซี่ เราจะไปที่ลิโดเพื่อไปตามหาร้านที่ ติ่งเกาหลีทุกคนควรจะไปนะคะ ไปเสียตังค์ตอนนี้ Oh my god เราเจอลิโดแล้วทุกคนมาอยู่ข้างหน้า ไปกันเลยค่ะ โอ้ โอ้ นะแป๊บนะเราไปดูคลิปวันเกิดพี่ซุงฉันเจอแล้ว ร้านนี้เอง อ๋อนี่
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญากระผมอาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่า
แล้วก็กลับถึงหอเนี่ย เวลากี่ทุ่ม กี่โมง
สามทุ่มยี่สิบ
สามทุ่มยี่สิบ ออกตอนกี่โมงมัน10 โมงกว่าเนาะ ออก10 โมงกว่า กับ สามทุ่มยี่สิบ ยอดค่ะ นะ
ก็ขึ้นรถไฟ